รับแขก CEO นะครับวันนี้คุณกนกวรรณนะครับจะพาไปพูดคุยกับทายาทรุ่นที่ 2 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับที่ถูกปลูกฝังมาเรื่องของความรู้คือพลังนี่แหละครับที่เขาบอกว่าประเทศไทยยังคงขาดนักวิทยาศาสตร์ และก็วิศวกรที่มีศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ๆนะครับต้องการบุคลากรเหล่านี้จำนวนมากนะครับแนวความคิดนี้จะไปต่อยอดยังไงไปติดตามได้จากห้องรับแขก CEO ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ ห้องรับแขก CEO ค่ะ เราอยู่กับทายาทรุ่นที่ 2 นะคะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ภานวีค่ะ ค่ะ ต้องถามกันด้วยค่ะว่าหลังจากที่เปิดตัวมหาวิทยาลัยไปตั้งแต่ปี 2533 ณ ปัจจุบันนี้ทางมหาวิทยาลัยมีการเติบโตหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณครับภาพรวมของมหาวิทยาลัยโดยคร่าวๆนะครับก็คือเราเปิดมา 23 ปีแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่รับแล้วก็ผลิตวิศวกรเยอะที่สุดในประเทศไทย ล่าสุดในการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยองค์กรมหาชน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสมศ เราก็อยู่ในอันดับหนึ่งของประเทศ เราเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวด้วยที่กล้าอยู่ในลีกนี้ แล้วลีกนี้ก็คือ สถาบันที่เน้นในการวิจัยแล้วก็การผลิตนักศึกษา ที่เหลือเนี่ยที่อยู่ในลีกนี้เป็นรัฐบาลหมดเลย เราก็เอกชนแห่งเดียว แล้วก็ ด้วยความมุ่งมั่นของเรา เราก็ came on top มาเป็นอันดับหนึ่ง และที่สำคัญที่เราภาคภูมิใจรองจากตำแหน่งที่เราได้เนี่ยนะครับก็คือ มหาวิทยาลัยเอกชนทั่วประเทศเนี่ยถามว่าเยอะไหมเยอะนะ คือเราแทบจะนับกันไม่ได้เลย แต่เชื่อไหมว่ามีตำแหน่งทางวิชาการสูงสุดเนี่ยคือศาสตราจารย์เนี่ยอยู่แค่ 3 ท่าน ทั่วประเทศเนี่ยมีแค่ 3 ท่าน แล้วทั้ง 3 ท่านเนี่ยก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยของเรา ครับ
ฟังแค่เกริ่นขึ้นมาแบบนี้ก็มีความน่าสนใจแล้ว ต้องถามเรียกว่าอาจารย์ตัวแล้วกันนะคะ ว่าความโดดเด่นที่มหาวิทยาลัยเปิดตัวมาได้ 23 ปี และกับการขึ้นมาเป็น on top ใน number one ในด้านนี้เนี่ยค่ะ ถามด้วยค่ะว่ามีแนวทางหรือว่าในการมุ่งเน้นในเรื่องของวิศวกรรมยังไงบ้างคะ
คือแม้กระทั่งถึงแม้ว่าเราจะเป็นเอกชนก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่น ก็คือผู้บริหารของเราเนี่ย เป็นวิศวกรทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่เอาวิศวกรมาสอนลูกศิษย์ ที่จะเป็นวิศวกรในอนาคต มันก็เลยอาจจะตรงสายมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่แผนงานของเราหรือ strategy ต่างๆเนี่ยที่เราจะพัฒนามหาวิทยาลัยหรือในอดีตที่เราทำมาร่วม 23 ปีนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือตั้งแต่ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย ตอนปัจจุบันตอนนี้ท่านเป็นนายกสภานะครับ ท่านได้มีการ พัฒนาตัวอาจารย์ ซึ่งเราถือว่าอันนี้คือเป็นหัวใจของมาทางมหาวิทยาลัยเลย เพราะเรามีหน้าที่สอนหนังสือใช่ไหมครับ เราได้ส่งอาจารย์ของเรา ปรับวุฒิตัวเองให้มีโน้ตฮาวมากขึ้น อาจจะไปเรียนปริญญาเอก ปริญญาโทที่ต่างประเทศ หรือภายในประเทศ ปัจจุบันเนี่ยเรามีอาจารย์ประจำถึง 90% ที่เหลือนี่ก็คือเป็นอาจารย์ที่บางทีจบจากที่เราไปแล้ว หรือจบจากที่เมืองนอก เราก็เชิญท่านมาช่วยสอน แต่เป็นแค่ส่วนน้อยเป็นแค่ 10% เท่านั้น ตั้งแต่ 23 ปีที่แล้วที่เราเปิดมาผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย ปัจจุบันเนี่ยท่านได้เป็นนายกสภา ท่านได้มีนโยบายที่จะผลักดันให้หัวใจสำคัญของมหาวิทยาลัยก็คืออาจารย์ ได้มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นว่าถ้าสมมติจบปริญญาตรีไม่เพียงพอที่จะสอนเด็กปริญญาตรี เราจะต้องผลักดันให้อาจารย์ของเราเองเนี่ยไปมีความรู้ในขั้นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ คนที่จบปริญญาตรีก็ต้องผลักดันให้เป็นปริญญาโท และโทก็เป็นปริญญาเอก ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีบุคลากรที่เป็นอาจารย์ประจำมากถึง 90% ของจำนวนอาจารย์เราทั้งหมด ผู้ที่จบปริญญาเอกของเราเนี่ยก็มีมากถึงครึ่งหนึ่งที่เหลือก็เป็นปริญญาโท เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญคือการพัฒนาอาจารย์ที่ไม่หยุดยั้ง เราผลักดันให้ท่านต้องทำ research ตลอดเวลา เพื่อโน้ตฮาวใหม่ๆเข้ามา จะได้มาถ่ายทอดเข้าสู่นักศึกษาของเรา และที่สำคัญหัวใจสำคัญก็คือว่าประเทศชาติเราจะได้พัฒนาจาก concept อันนี้ด้วยครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆสำคัญเลยว่าทำไมเราถึง อยู่ on top ตอนนี้ได้ณปัจจุบันเนี่ยครับ
ถามอาจารย์ตัวต่อด้วยค่ะว่าในฐานะที่เป็นทายาทของดร.สิทธิชัยโภคาอุดมที่เคยได้ดูแลในส่วนของกระทรวง ICT แล้วก็ตรงกับแนวทางหรือว่าคณะที่เกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมแบบนี้ ถามด้วยค่ะว่าทางคุณพ่อเองเนี่ยค่ะมีการเน้นย้ำทั้งส่วนของ อาจารย์ตัวเองหรือว่าอาจารย์คนอื่นๆในมหาวิทยาลัยในเรื่องของแนวทางการเรียนการสอนหรือว่าการที่จะถ่ายทอดความรู้ไปสู่ลูกศิษย์ยังไงบ้างด้วยค่ะ
คืออันดับแรกเลยพ่อผมไม่เคยบอกว่าการทำมหาวิทยาลัยคือธุรกิจ คือเราไม่ได้ต้องการที่จะเจริญเติบโตหรือเงินเข้ากระเป๋าตังค์แล้วเนี่ยจากเงินลงทะเบียนของนักศึกษา จุดเริ่มต้นตอนแรกเลยที่เราตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาเพราะว่ามันมีช่องโหว่คือวิศวกรในประเทศไทยที่เราจำเป็นที่จะต้องมีมันมีจำนวนไม่พอ แล้วก็มหาวิทยาลัยรัฐบาลอาจจะไม่ได้มีศักยภาพมากพอณตอนนั้นนะครับเราก็เลยก่อตั้งมหาวิทยาลัยเพราะนั้นมันอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วว่าหน้าที่ของเราคือพัฒนานักศึกษาและหวังว่านักศึกษาต่างๆทุกท่านเนี่ยที่จบไปเนี่ยจะไปพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแนวทางก็คือว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจเราทำหน้าที่ของเราคือการสอนหนังสือ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้รับความรู้ อย่างต่อเนื่องและอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ต้องถามอาจารย์โต้ด้วยค่ะว่ามีแนวคิดหรือว่าแนวทางที่คุณพ่อหรือว่าดร.สิทธิชัยโภไคยอุดมเนี่ยค่ะได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนำมาใช้ในเรื่องของการดูแลบริหารองค์กรยังไงบ้างไหมคะ
ครับ คือคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแกจริงจัง ถ้าแกจะตีกอล์ฟ แกจริงจังมาก ถ้าแกจะออกกำลังกาย แกจริงจังมาก แกจะทำงานวิจัยหรือทำงาน paper หรือจะทำนวัตกรรมอะไรขึ้นมา แกจริงจังหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตั้งแต่เด็กคุณพ่อผมเนี่ยไม่ค่อยได้กลับบ้านเร็วเท่าไหร่ ไม่ได้ไปสังสรรค์หรืออะไรที่ไหน แกจะหมกตัวอยู่ในห้องแลบและทำงานวิจัย ไอ้ตรงนี้ผมก็จะได้มาถ่ายทอดให้กับ นักวิจัยที่อยู่ภายใต้ผม และผมตรงนี้เนี่ยก็มาปรับและประยุกต์ในการบริหาร เพราะผมนอกจากที่ผมจะสอนแล้วทำวิจัยแล้ว ผมยังบริหารงานของมหาวิทยาลัยด้วย ผมก็จะเป็นคนแรกที่มา และจะเป็นคนสุดท้ายที่กลับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ลูกน้องของเราเนี่ย คือผมพยายามทำไม่ให้ตัวผมเป็นเจ้านายอะแต่เป็นผู้นำที่ดี คือไม่ใช่เป็น boss อะเป็น leader ไอ้ที่มันต่างกันก็คือว่า boss เนี่ยชี้สั่งอย่างเดียว สั่งเสร็จปุ๊บกลับบ้านไป ผมก็จะอยู่จนกว่ามันจะเสร็จ ตาม deadline ต่างๆ ที่เรามี มันก็จะลงไปถึงการวิจัย ในส่วนของผม แล้วก็การบริหารงานทั่วไปด้วยครับ และที่สำคัญก็คือพ่อผมเนี่ยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนี่ยแก อยู่ในใจแกเสมอ เรามีความคิดว่าเราเกิดเป็นคนไทยแล้วเนี่ยเราจะต้องตอบแทนบุญคุณประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือณปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยคือเรามีงาน paper เยอะงาน research เยอะ คราวนี้เราพยายามที่จะ turn ไอ้งานต่างๆ เหล่านั้นน่ะมาช่วยพัฒนาคนไทย ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นว่าการเกษตร ตอนนี้เนี่ยคือทางมหาวิทยาลัยไม่มีคณะเกษตร
ค่ะ
แต่ว่า เราต้องการที่จะช่วยเกษตรกร เพราะคือกระดูกสันหลังของชาติ และเรารู้ว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเงินต่างๆที่เข้ามาสู่ประเทศเนี่ยอันดับหนึ่ง มันไม่ใช่เราส่งทีวีออกต่างประเทศ หรือทำ อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มาเป็นอันดับหนึ่งก็ยังเป็นเกี่ยวกับการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามเอาเทคโนโลยีที่เราถนัดเนี่ยครับไป apply ลงในด้านการเกษตร เพื่อลดต้นทุน ท้ายที่สุดคุณขายได้เท่าเดิมแต่ต้นทุนคุณต่ำลงเนี่ยกำไรคุณก็มากขึ้น คุณเสียค่าจ้างคนงานน้อยลง เราก็จะเริ่มเน้นทางด้านนี้ เพราะเราเห็นว่ายังไงทางด้านการเกษตรเนี่ยก็มีความสำคัญ
ค่ะ
ในประเทศไทย
ค่ะ
ด้วยครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยไม่เคยคิดจะเอากำไร คือหน้าที่ของเราเนี่ย <laughs> คือในการสอนหนังสือเด็ก แล้วก็เอา know how ของเราที่เราทำงานวิจัยเนี่ยเข้าไปสู่ประชาชนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เครื่องอันนี้มูลค่าของมันเนี่ยเราไม่เคย จริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยแค่ 4,000 บาท เชื่อไหมครับ
โอ้
4,000 บาท แต่เราปลูกเราสามารถที่จะไปควบคุมเห็ดกิโลละ 200,000 300,000 ได้
โอ้โฮ
คราวนี้ มันต้องยกตัวอย่างไงครับ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือตอนนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อที่ Tesco Lotus หรือที่ไหนก็ตามเนี่ย700 บาทเราซื้อได้แล้วนะแต่ถามจริงๆว่าคือ
ค่ะ
คิดไปคิดมาเนี่ยทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่ในมือถือนั่นนะตอนนี้มันมีราคาถูกกว่าข้าวแล้ว
โอ้โห
หนึ่งตัวถูกกว่าข้าวแต่คราวนี้บางทีเนี่ยทำไม
ข้าวนี่คือราคาข้าวอะไร
ข้าวหนึ่งเม็ดข้าวหนึ่งเม็ดเนี่ยมีราคาแพงกว่าทรานซิสเตอร์หนึ่งตัว
โอ้โห
เพราะ แล้วครั้งนี้เนี่ยถามว่าข้าวกระสอบหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปซื้อเนี่ยหรือถุงหนึ่งเนี่ย ก็200 บาทหรือถ้าเกิดถุงเล็กหน่อยก็ราคาถูกลงมาหน่อยแล้วทำไมมือถือหรือทีวีหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันถึงขายแพงได้มากกว่าข้าวทั้งๆที่จำนวนทรานซิสเตอร์ในนั้นเนี่ยมันน้อยกว่าข้าวหนึ่งกระสอบอีก
อืม
ไอ้ที่มันขายแพงได้ก็คือโน้ตฮาวที่เขาใส่ลงไปวิธีการออกแบบวงจรอะไรต่างๆซึ่งมันตีเป็นมูลค่าเงินได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมของที่มหานครเนี่ยเราลงทุนวิจัยไปเราไม่เคยใส่ค่าโน้ตฮาวตรงนั้นไปเลยเพราะเราถือว่ามันเป็นการ return ความรู้ของเราให้กับเกษตรกรให้กับคนไทยของเราเพราะฉะนั้นมูลค่ามันเลยแค่ 4,000 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดจะขายจริงๆเนี่ยมันคง
โอ้
up ขึ้นมาได้สูงแต่ไม่รู้จะทำไปทำไม
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้เป็นพ่อค้าครับ มันไม่ได้อยู่ในสายเลือดของเราเพราะฉะนั้นนี่ก็บอกไว้เลยว่าถ้าเกษตรกรคนไหนสนใจก็ติดต่อมาทางมหาวิทยาลัยเลยมันไม่ได้ไปควบคุมเห็ดอย่างเดียวนะครับมันสามารถที่จะเอาเข้าไปในโรงเรือนเลี้ยงไก่ได้
อนาคตก็อาจจะมีคุมโรงสีข้าวหรือว่าคุมความชื้นได้
ฮะคือ สิ่งใดๆก็ตามที่เราต้องการควบคุมสภาพแวดล้อมไอ้ตัวนี้ทำได้
ค่ะ ค่ะโอ้โหได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้ว
ครับ
แล้วก็ได้เห็นในเรื่องของการที่ความคิดโน้ตฮาวต่างๆที่สามารถที่จะสร้างอะไรหลายๆอย่างให้ดีๆเกิดขึ้นมาด้วยท้ายนี้อยากให้ ดร.ภานวีหรือว่าอาจารย์ตัวช่วยสรุปกันนิดนึงค่ะว่าแนวทางสำคัญในการที่จะเป็น CEO หรือว่าสานต่อธุรกิจต่อยอดในการที่จะดูแลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครแห่งนี้อะไรคือหัวใจสำคัญในการที่บริหารให้ก้าวต่อไปได้ค่ะ
สิ่งที่คุณพ่อผมทำมาผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแน่นอนเราก็ต้องสานต่อแต่ครั้งนี้พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทำผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเนี่ยจะเห็นว่าเรามีตึกแต่สี่เหลี่ยมเราไม่ได้เน้นความสวยงามของตึกเลยเพราะอย่างที่บอกวิศวกรมาบริหารงานเราคิดว่าสร้างตึกอะไรขึ้นมาสักตึกหนึ่งเนี่ย ใช้สอยพื้นที่ได้เยอะที่สุดมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะจะเป็นรูปเพชรจะเป็นรูปวงกลมจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรนี้มันใช้พื้นที่ไม่ได้แต่ณปัจจุบันตอนนี้สภาพ คือ conception ของคนมันเปลี่ยนไป คือนอกจากที่เราจะต้องคงคุณภาพอาจารย์ของเราไว้แล้วก็ผลักดันให้อาจารย์ของเราเนี่ยมีการต่อยอดความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องมาดูสภาพแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยด้วยว่าตอนนี้เด็กเขาต้องการอะไร พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่า เราก็ต้องการเด็ก ที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยในเมื่อตอนนี้เนี่ยคนอาจจะคิดว่าเรียนวิศวกรเนี่ยมันยากกว่าเรียนสาขาอื่นแล้วเราก็ดันไปมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรเป็นหลักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนว่า
ค่ะ
การที่เรียนวิศวกรน่ะคุณเท่นะคุณจบมาเนี่ยเจ๋งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะเปลี่ยน
อืม
conception ของคนในองค์กรของเราและนักศึกษาปัจจุบันของเราให้เขามีความภาคภูมิใจ ในอาชีพของเขา แล้วก็หวังว่าพอเขาจบไปแล้วเนี่ยพอเขาเข้าไปสู่ตลาดแล้วเนี่ยเขาก็จะเอา message ของเราที่เราใส่กับเขาเข้าไปเนี่ยไปบอกให้คนทั่วๆไปว่าเออวิศวกรนี่มันดีนะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดำเนินการตามเนี่ยครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือแนวทางทั้งหมดในการบริหารธุรกิจองค์กรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะคะของดร.ภานวี โภไคยอุดมวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ